ก็ใช้ตังค์ <laughs> เยอะเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นวาร์ปนะครับ 120 เอาก็เยอะนะ เฮ้ย เอาอันนี้ได้ไหม เฮ้ย พออยู่ เหลือ 10 บาท นอนซะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาแมปกันนะครับ ตอนนี้เราก็มีวาร์ปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลงไปด้านล่างนะครับ เราจะต้องชิดซ้ายนะครับ บอกเลยว่าไอ้ตัวบ้านั้นอื้อเลย ไอ้ตัวนี้แหละฮะ โอ้ย เข้าไป โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าครับกู โอ้ย นี่ฮะ มันก็จะมีเต่งๆนี้ด้วย โอ้ย อันนี้มันก็จะเอาเราไปกิน กินกูซะ โอ้ย หอยหลอดนี่แน่ อีหอยหลอด หอยหลอด ตบอีกที ตบไหม นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็น take map ชึบ เรียบร้อย เราก็จะมี Beautiful ตัดนะ